สวัสดีค่ะทุกคนกะทิอ่านบทความมาหนึ่งนะคะ จริงๆ เก็บไว้หลายวันละว่าจะเอามาลงคลิปยังไม่ว่างสักที เช้านี้ว่างก็เลย รีบทำก่อนจะทำแบบ <laughs> รวดเร็วนะคะ ไม่ได้จดไม่ได้อะไร เป็นเว็บไซต์ชื่อ learningmind.com นะคะ เป็นภาษาอังกฤษกะทิไม่ได้มีเวลามากจะไม่มานั่งจดนะคะ แปลเอาสดๆกันแล้วกันนะคะ ทุกคน อาจจะไม่ คำอาจจะไม่ได้สละสลวยมาก หัวข้อเขาขึ้นไว้ว่า 5 อุปนิสัยที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราว่าเราคือใคร เขาเขียนสรุปสั้นๆไว้ก่อนนะคะ ข้างต้นเขาบอกว่าบ่อยครั้งที่เรามักจะมีนิสัยที่เหมือนกับว่าสวมหน้ากากเวลาเราต้องเผชิญกับโลกภายนอก จนเราลืมไปว่าเราคือใคร นะคะ ภายใต้หน้ากากอันนั้น แต่ อุปนิสัยจะบ่งบอกตัวตนของเรา ยังไงก็ตามนะคะ มีทัศนคติบางอย่างที่เปิดเผยความจริงเบื้องหลังหน้ากาก วิธีคิดและพฤติกรรมเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับบุคคล มีทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นหากเราอยากเข้าใจจริงๆว่าอะไรที่ทำให้ เราส่งผลให้เรามีพฤติกรรมแบบนั้น และเราคือใคร เบื้องหลังหน้ากาก พฤติกรรมทั้ง 5 ประการนี้อาจจะช่วยส่องแสงสว่างให้กับมุมมืดที่สุดของเราได้ ข้อที่ 1 การที่เราคิดและพูดถึงผู้อื่นอย่างไร บทความนี้เขากล่าวไว้ว่าการที่เราปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นเนี่ยมันบอกถึงตัวตนของเราได้อย่างมากมายนะคะ ถ้าบ่อยครั้งที่เราพูดถึงผู้อื่นในทางลบตลอด หรือว่านินทาลับหลังเขานะคะ มันแสดงให้เห็นว่าเราขาดความเข้าใจแล้วก็ขาดการให้เกียรติผู้อื่น เพราะถ้าเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยน้อยครั้งที่บุคคลเหล่านี้เนี่ยจะนำเรื่องในเชิงลบของผู้อื่นออกมาประจานหรือไปนินทาลับหลัง มีคำกล่าวจากชนพื้นเมืองอเมริกันว่า อย่าไปตัดสินผู้ใดจนกว่าคุณจะเดินไปหนึ่งไมล์ด้วยรองเท้าของบุคคลคนนั้น คุณจะไม่มีทางเข้าใจความเจ็บปวดของบุคคลคนใดคนหนึ่งอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะไปตัดสินผู้อื่น แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเนี่ยเพิกเฉยต่อบุคคลที่เราคิดว่าปฏิบัติตัวไม่ดีหรือทำตัวไม่ถูกต้องนะคะ เพียงแต่เขาบอกไว้ว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะ เริ่มต้นจากการที่ไม่ รีบตัดสินใครไม่ใช้อคติ นะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เลวร้ายลงไป การพยายามจะเข้าใจตัวตนที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากที่ฉาบไว้ด้านนอก ข้อที่ 2 เขากล่าวไว้ว่า การที่เราปฏิบัติตัวต่อผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา เราทำยังไง มันสามารถบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเราได้อย่างดีค่ะ ถ้าเราเนี่ยเลือกที่จะดูถูกคนที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา ไม่ว่าจะโอกาสด้านการศึกษาการเงินสังคมที่ด้อยกว่าเรา เราดูถูกเขา สิ่งเนี้ยมันบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ชัดเจนแล้วก็มากมายนะคะ คุณก็ไม่ใช่คนดีอย่างที่หน้ากากคุณฉาบเอาไว้ด้านนอก มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ที่ต่างกันนะคะ หาข้อดีข้อเด่นของผู้อื่นให้เจอ ดีกว่ามานั่งติฉินนินทา ดูถูกผู้อื่น ด้อยค่าผู้อื่น นอกจากนั้นนะคะ การที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน มันก็สามารถบ่งบอกถึงตัวตนของบุคคลผู้นั้นได้ชัดเจนเช่นกันนะคะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อหวังผลตอบแทน หรือเพื่อให้ดูดีต่อหน้าสาธารณชนนะคะ มันไม่ได้เป็นการทำเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่มันก็คือความโลภนั่นเองล่ะค่ะ การจะพยายามเข้าใจตัวตนที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากที่ฉาบไว้ด้านนอก ข้อที่ 3 นะคะ การปฏิบัติตัวของเราเวลาที่ไม่มีใครเห็น พฤติกรรมแล้วก็การปฏิบัติตัวของเรา ในขณะที่ไม่มีใครอยู่หรือไม่มีใครเห็นเรา เราเป็นคนยังไง นั่นบ่งบอกถึงตัวตนได้อย่างชัดเจน และก็แน่แท้เลยค่ะ มันเป็นการง่ายที่จะทำตัวเป็นคนดีนะคะ เวลาที่มีคนจับจ้องมองอยู่หรือมีคนอยู่รอบๆนะคะ ในสถานการณ์ที่เราอยู่ลำพังคนเดียว รอบๆตัวไม่มีใครนะคะ เราอาจจะโกหกใครก็ได้ ไม่มีพยานอยู่ทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครเห็น ใช่ไหมคะ แต่ช่วงจังหวะนั้นล่ะค่ะ เป็นช่วงที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราได้ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าจะต่อหน้าสาธารณชนหรืออยู่ลำพัง เราก็ไม่มีอะไรที่จะปิดบังใคร เราคือตัวตนที่แท้จริงในทุกๆที่นะคะ ไม่ว่าจะมีคนเห็นเราหรือไม่ก็ตาม การจะพยายามเข้าใจตัวตนที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากที่ฉาบไว้ด้านนอก ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คือการที่เราปฏิบัติตัวเมื่อเราทำผิดพลาด สามารถบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อเราทำอะไรผิดนะคะ แทนที่เราจะรับผิด แต่เรากลับพยายามมองหาและปัดความรับผิดชอบให้ผู้อื่น แสดงให้เห็นถึงความที่ขาดวุฒิภาวะค่ะ ความผิดพลาดกับมนุษย์เนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ ต่อให้เรามีเจตนาดีหรือตั้งใจทำดีแค่ไหนบางครั้งเนี่ย ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะคะทุกคน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ บางครั้งมันก็ไม่สามารถสรุปได้เสมอว่าเราคือคนเลวนะคะ แต่สิ่งที่เราปัดความรับผิดชอบ ไปให้ผู้อื่นเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของพฤติกรรมที่ไม่ดีค่ะ ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะมีบางสถานการณ์ที่ความผิดพลาดทั้งหมดไม่ใช่ของเรา เพียงคนเดียว อาจจะมีผู้อื่นร่วมด้วย เราก็สามารถที่จะออกมาอธิบายชี้แจงได้นะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้ทำผิดทั้งหมด เราก็ไม่ควรที่จะรับผิดทั้งหมดนะคะ รับผิดชอบในส่วนที่เรากระทำเท่านั้น การพยายามที่จะเข้าใจตัวตนที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากที่ฉาบไว้ด้านนอก ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ เราเลือกทำตัวยังไงเมื่อเราต้องพบกับความผิดหวัง ความโกรธ ความผิดหวัง เป็นอารมณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน มันไม่มีความผิดที่เราเกิดอารมณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่การที่เราจัดการกับมันอย่างไร มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละคนค่ะ เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะ ทุกอย่างมันควบคุมไม่ง่าย แล้วก็แต่ละคนก็มีขีดความสามารถต่างกัน ยังไงก็ตาม การที่เราใช้อารมณ์เป็นข้ออ้างในการประพฤติตนด้วยความโกรธหรือก้าวร้าว หรือว่ารุนแรงต่อผู้อื่น ก็จะเผยให้เห็นถึงอุปนิสัยที่ต้องการการเติบโตนะคะ แต่ยังไงก็ตาม เราก็ไม่ควรที่จะซ่อนอารมณ์เราเช่นกันนะคะมันการบั่นทอนอารมณ์ของเรา เพราะกลัวคนอื่นจะวิจารณ์ มันก็ไม่ใช่พฤติกรรมความเป็นตัวตนที่แท้จริงเหมือนกันนะคะ บ่อยครั้งเราต้องใช้เวลาไตร่ตรองถึงอารมณ์ตัวเอง จากนั้นก็พยายามพูดคุยอย่างมีวุฒิภาวะ กับใครก็ตามที่เรารู้สึกไม่สบายใจด้วย เราทุกคนไม่ใช่เทวดานะคะ บางวันคนหลุดอารมณ์เสียเราวิจารณ์เขา บางวันเราหลุดเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่รู้จักเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจถึงธรรมชาติของมนุษย์ มันก็จะช่วยลดความขัดแย้ง ลดการทะเลาะไปบ้างนะคะ ความจริงเลยก็คือเราไม่ได้ดีไปซะทุกอย่าง เขาก็ไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่าง หากเราเนี่ยนั่งเพ่งแต่ข้อเสียของผู้อื่นอย่างเดียว เราก็จะมีปัญหาไปกับทุกๆที่ละค่ะนะคะ ให้จำไว้ว่าเขามีข้อเสียเขาก็มีข้อดี เรามีข้อดี เราก็มีข้อเสีย ประโยคถัดมาอันนี้นะคะกะทิอยากอ่านให้ฟังค่ะ เพราะว่าเขาเขียนแบบนี้จริงๆค่ะทุกคนเขาเขียนไว้ว่า Becoming upset and even shouting at someone doesn't mean we are bad people. We should apologize if we behave unreasonably through and try to keep our cool in the future as far as we can. เขาบอกไว้ว่าการที่เราอารมณ์เสียหรือตะโกนใส่ใครไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ควรขออภัยหากพฤติกรรมที่เราทำไปไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรนะคะ แล้วก็ค่อยพยายามนะคะฝึกตัวเองให้เป็นคนใจเย็น กะทิคิดว่าบทความนี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ สนับสนุนให้เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงอารมณ์ดีอารมณ์เสียมีความสนุกสนานอะไรให้เป็นคน เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา อย่างที่เราเห็นในชุมชนยูทูบเบอร์สีกอมีคนมาจากหลากที่มานะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งของกะทิอ่ะก็คือพูดตรงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าสนับสนุนคนให้พูดจาหยาบคายนะคะแต่ก็ไม่เคยรังเกียจ ใครที่จะพูดจาหยาบคายตราบที่ เขาไม่ดูถูกคนแล้วบางคนโตขึ้นมาเขาก็พูด ด้วยความเคยชินเป็นแบบ แต่ละแบบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราโลกนี้เราไม่ใช่โรบอทไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เราจะกำหนดได้ว่าทุกคนจะต้องพูดเหมือนฉันพูดเพราะทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะคะเราทุกคนต่างกันเราต้อง สามารถที่จะ รับแล้วก็ให้เกียรตินะคะดีไม่ดีชอบไม่ชอบเราก็ต้องอยู่ในจุดยืนของเราแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ อีกส่วนหนึ่งทำไมกะทิยังยืนอยู่ตรงจุดนี้เพราะกะทิ เองนะคะไม่เคยบอกว่าตัวเองถูกหรือผิดแต่ พูดถึงในมุมมองของกะทิคือกะทิชอบอะไร คนที่เปิดเผย นะคะแล้วก็เป็นคนเป็นตัวตนนะพูดหยาบ เป็นคนแบบนี้ก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรก็พูดไป ใช่ไหมคะแต่ไม่ดูถูกใครไม่เหยียดหยามใครรับได้นะคะ แล้วเราก็เป็นตัวตนของเราชัดเจนเราคบใครแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง กลายไปเป็นแบบเขาใช่ไหมคะ เรายังสามารถเป็นแบบเราแต่เรายังคบคนที่ต่างกับเราได้ถูกไหมคะ ในความคิดกะทินะคะทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตาม คุณค่ามีเท่ากันหมดนะคะความเป็นมนุษย์มีเท่ากันหมดต่างกันที่การกระทำ อย่างไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจผิดนะคะกะทิไม่ใช่คนพูดเพราะนะคะวะวะเวยเวยก็มีอะไรแบบนี้นะแค่เสียงอาจจะดูเบาๆเหมือนว่า ไม่พูดหยาบไม่พูดอะไรนะคะกะทิมีเพื่อนผู้ชายแล้วก็ยังมีเพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนๆกันนะก็ยังมีนะคะ ดังนั้นเนี่ย แค่เสียง อย่าคิดว่ากะทิเป็นคน พูดเพราะอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะนะคะ แต่กะทิชอบแล้วก็ ชอบคบกับคนที่มีตัวตนที่ชัดเจนเปิดเผยนะคะ โกรธก็คือโกรธโมโหก็คือโมโห ยิ้มหัวเราะล่าเริงเต้นสนุกสนานตรงไปตรงมานะคะไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์อะไร ซับซ้อน จนถึง ตรงนี้อาจจะพออธิบายได้บ้างว่าทำไมกะทิยังยืนอยู่ตรงนี้ นะคะกะทิชอบอะไรที่มัน ตัวตนแท้จริงนะคะ โกรธก็โกรธ นะคะหลุดบ้าง เต้นหัวเราะมีความสุข คือ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนเอาเฉพาะด้านดีมาแสดงนะคะ ทุกคนคะขอย้อนกลับเข้ามาที่บทความตอนท้ายเขามีบทสรุปไว้นะคะเขาบอกไว้ว่า บ่อยครั้งที่เรามักจะซ่อนตัวอยู่หลังหน้ากาก ด้วยความกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเรา อย่างไรก็ตาม เมื่อมีชีวิตที่แท้จริง เราต้องเปิดเผยตัวตนต่อผู้อื่นนะคะ เราไม่ต้องทำทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ เราสามารถเริ่มต้นด้วยการคิดแล้วก็ทบทวนสิ่งต่างๆ แล้วก็ยอมรับกับตัวเอง ว่าอันไหนที่เราทำไปมันไม่ใช่ตัวตนเรา เราสวมหน้ากากอยู่ ค่อยๆออกมา ค่อยๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ เมื่อเราสามารถเป็นตัวเองได้นะคะ เราจะรู้สึกอิสระ แล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุขมากกว่านะคะ และชีวิตที่เราใช้ก็จะเป็นชีวิตของเราโดยเราจากเบื้องลึกของเราอย่างแท้จริงนะคะ ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร หมั่นตรวจเช็คตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เท่านั้นเองล่ะค่ะ สังคมสงบสุขได้แน่นอน เหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่สาป้ายาน พี่เดชน้องโบ และเพื่อนๆยูทูบเบอร์กลุ่มพลังรักทุกคน ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ